ก็ตัดภาพมาที่หัวหน้าแก๊งนะครับ ที่มันไปโจมตีพี่เสียงซังของพวกเรานะครับ พี่เชิญเกิดอะไรขึ้น ผู้บริหารคือหัวหน้าฝ่ายบริหารและนักการเงิน มีพวกฝรั่งเวรจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาป่วนในเขตปกครองของฉัน ฉันให้เวลา3วัน ทำยังไงก็ได้ให้พวกมันหมดลมหายใจ ทราบแล้วครับ ตูดตูด มีงานใหญ่ให้ทำ ถ้าสนใจให้ติดต่อหาฉัน โห 4-5 คนเลยนะครับเนี่ย พรุ่งนี้เธอกับเควินไปที่ตลาดนัดใต้ดินและหาที่ทำเลเหมาะๆสำหรับไว้ขายกล่องกาวูนะ โอเค แล้วนายล่ะ ฉันมีบางสิ่งที่ต้องทำ มันจะปลอมตัวมาแล้วครับ แจกจ่ายของที่เตรียมไว้ซะ ครับ ชายคนนี้ค่าหัว 500,000 ส่วนอีก2คน ค่าหัวคนละ 200,000 แล้วให้เวลาพวกเราเท่าไหร่ 3 วัน มีกี่คนที่รับงานนี้ 6 คนครับ เหมือนกำลังกินมาม่าอยู่นะครับเนี่ย บอส ราเมงมั้ง ขี้เมาทะเลถ้วยหนึ่ง ถึงเวลาแล้วครับ นี่เป็นรายชื่อที่ได้มาจากที่ประชุม คุณต้องฆ่า3คนนี้ภายในเวลา3วัน แต่นอกเหนือจากพวกเราแล้ว ยังมีคนอื่นที่ได้รับงานด้วยเหมือนกัน ต้องทำงานอย่างรอบคอบ และอย่าให้มีปัญหากับพวกเดียวกันเอง ในเวลาเดียวกัน เอ๊ะ หรือถูกบีบคอหรืออะไรฆ่าเนี่ยครับคนนี้ โอ้โหสาว โอ้โหหวัดดี มีงานใหม่ให้ทำ วันต่อมา ที่รัก แล้วเจอกันนะ เหยื่อเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับการล่าครั้งนี้ เหมือนพระเอกจะถูกเล็งด้วยสไนอยู่นะครับ ปัง เหมือนจะมีคนมาโผล่อยู่ตรงหน้าเลยครับ เปลี่ยนที่กันหน่อยไหม ตรงนี้มันคงไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าตำรวจจะมาเห็นจะแย่เอา ได้ แกจัดการมันแล้วใช่ไหม ตอบด้วย ตอบด้วย มีใครบางคนแย่งเหยื่อของพวกเราไป ฉันจะตามไปดูซะหน่อย มันเป็นความจริง กล่องกาวัวนี้เป็นของชั้นดีแน่นอน แล้วมันได้ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าเธอขายให้ฉัน มันจะได้ประมาณ 600,000 ดอลลาร์ อะไรกัน แค่นี้เองหรอ เฮ้อ ฉันได้ยินมาว่าแกทำให้หัวหน้าแก๊งเซนชูอารมณ์เสียน่าดูเลยนะ ตอนนี้เขาได้จ้างนักฆ่าฝีมือดีหลายคนมาจัดการแก มันจะดีเหรอที่แกเอาข้อมูลของนายจ้างแกมาบอกกับฉัน ยังไงแกก็ต้องตายอยู่ที่นี่ บอกไว้เผื่อว่าแกจะได้ไม่สงสัยว่าตายเพราะอะไร ปากเก่งจังเลยนะไอ้หนู ต่อสู้กันครับ แปลกมาก เฮ้อ เฮ้อ แก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่าผู้ชนะจะได้ทุกสิ่ง ตอนที่ 23 ถึงตอนที่ 25 นะครับ ถ้าใครถูกใจที่ผมอ่านก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือตาม TrueMoney Wallet ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับสำหรับใครที่โดเนทมานะครับ ผมจะทำการเอาชื่อแปะไว้ในคลิปนะครับ เพื่อแสดงความขอบคุณ และสำหรับใครที่ไม่ถูกใจที่ผมอ่าน ก็สามารถเข้าไปอ่านเองได้ที่แฟนเพจแปลทุกอย่างว่างมากตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ และเขาก็แปลนิยาย Solo Leveling ด้วยนะครับ ถ้าใครถูกใจก็ลองไปอ่าน หรือสนใจก็ลองไปอ่านได้นะครับ